สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่ ฟังเผินๆอาจจะดูเรียบง่ายมากเลยนะ
ใช่ค่ะ แต่พอลงลึกไปแล้วนี่คือซับซ้อนน่าดูเลย
ใช่ครับ คือแนวคิดเรื่องจิตที่สมดุล หรือที่บางคนอาจจะเคยได้ยินว่า จิตที่ลงกลาง
เป็นแนวคิดที่เจอได้ในหลายปรัชญาเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ที่เราจะมาเจาะลึกกันเนี่ย มีมุมมองที่พิเศษมากๆ
พิเศษยังไงครับ
เพราะว่ามันเชื่อมโยงโลกภายนอกทั้งหมด เข้ากับจักรวาลที่เล็กที่สุด ก็คือใจของเราเองนี่แหละค่ะ
ซึ่งแหล่งข้อมูลของเราวันนี้มาจากบทความสั้นๆ แต่ผมว่าทรงพลังมากนะ ชื่อว่าผู้มีจิตสมดุลลงกลาง เขียนโดยอโศกะ
ค่ะ
วันนี้เราเลยจะมาค่อยๆ แกะกันดู ว่าไอ้สภาวะที่เรียกว่าใจลงกลางเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ ทำไมการที่เราไม่มีสภาวะนี้มันถึงสร้างความทุกข์
แล้วการเข้าถึงสภาวะนี้จะนำไปสู่ความสุขแบบไหน
ใช่เลยครับ เอาละเรามาเริ่มสำรวจกันเลยดีกว่า
สิ่งที่บทความนี้ทำได้น่าสนใจมากๆเลยนะ คือการเชื่อมโยงให้เห็นเลยว่า วิธีที่เรามองความสัมพันธ์ของสิ่งต่างๆ รอบตัว มันส่งผลโดยตรงกับความสงบในใจเราเลย
เป็นการมองจากข้างนอกเข้ามาเข้าใหม่
ใช่ค่ะ อย่างแท้จริงเลย
แล้วเขาเปิดเรื่องได้แบบติดดินมากๆ คือเริ่มจากเรื่องใกล้ตัวที่สุดเลย
เรื่องร่างกายเราเอง
ใช่ครับ อาการ 32 ประการของมนุษย์ ในบทความนี่ไล่มาเลยนะ ตั้งแต่ตา หู จมูก ลิ้น กาย ตับ ไต ไส้พุง ไปจนถึงขนหนัง ฟัน เล็บ คือเอามาแทบจะทั้งตัวเราเลย
เหมือนกำลังเปิดหนังสือชีววิทยาเบื้องต้นเลยนะคะ
ใช่เลย แต่พออ่านต่อไปก็ชัดเจนว่าผู้เขียนไม่ได้จะมาสอนเรื่องกายวิภาค
ไม่ใช่เลย
แต่เขากำลังใช้ร่างกายเรานี่แหละ เป็นอุปมาที่คมคายมาก พอได้ยินแบบนี้แล้วผมนึกถึงคำพูดที่ว่าทุกอย่างเชื่อมโยงกันเลยนะ
ค่ะ
แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เห็นใครใช้ร่างกายเราเอง มาอธิบายภาพที่ใหญ่ขนาดนั้น มันทรงพลังมากจริง
เป็นวิธีที่ฉลาดมากเลยนะคะ ที่เขาเลือกจะเริ่มแบบนี้เพื่ออธิบายเรื่องที่มันซับซ้อน เขาเปรียบร่างกายเราเหมือนจักรวาลย่อมๆที่สมบูรณ์ในตัวเอง
ๆ จักรวาลย่อมๆ
ใช่ค่ะ เราทุกคนรู้ดีโดยสัญชาตญาณเลยว่า ตับก็สำคัญไม่แพ้หัวใจ หรือผิวหนังก็จำเป็นไม่น้อยไปกว่าปอด
อืม จริงด้วย
แม้หน้าที่มันจะต่างกันสุดขั้ว แต่ทุกอย่างทำงานประสานกัน สนับสนุนกันและกัน ไม่มีส่วนไหนที่ไร้ค่าหรือสำคัญกว่าส่วนอื่นแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
เข้าใจเลย มันเหมือนวงออร์เคสตรา
อ่า ค่ะ
ที่ไวโอลินอาจจะมีบทเด่น แต่ก็ไม่มีทางสมบูรณ์ได้ถ้าขาดเสียงเบส หรือจังหวะจากกลอง ทุกชิ้นส่วนต้องทำงานร่วมกัน
เทียบได้เห็นภาพเลยค่ะ ผู้เขียนใช้ตัวอย่างที่เข้าใจง่ายที่สุดอย่างร่างกายเรา เพื่อปูทางไปสู่ประเด็นที่ใหญ่และเป็นนามธรรมกว่า
ก็คือแนวคิดที่ว่าทุกสรรพสิ่งในจักรวาลนี้ล้วน
มีความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้อง สนับสนุน เป็นเหตุปัจจัยแก่กันและกัน
พอเราเห็นภาพร่างกายเป็นระบบที่สมดุลแล้ว บทความก็พลิกกลับเข้ามาที่เรื่องจิตใจทันทีเลย เขาบอกว่า ใครยังไม่เห็นความสำคัญที่เท่าเทียมกันของทุกส่วนนี้
แสดงว่าใจยังไม่ลงกลาง
ใช่เลยครับ ซึ่งพอได้ยินคำนี้ มันก็ชวนให้คิดต่อว่า แล้วในชีวิตจริง ไอ้สภาวะที่ใจไม่ลงกลางนี่มันหน้าตาเป็นยังไง
บทความใช้คำที่ดิฉันว่ามันจี้ใจดำคนยุคนี้มากเลยนะ
คำว่าอะไรครับ
คือคำว่าความเห็นสุดโต่งค่ะ
โอ้โห โดนเลยคำนี้ ประโยคสำคัญในส่วนนี้คือ ย่อมสร้างกรรมด้วยอำนาจความเห็นสุดโต่ง จึงต้องเป็นทุกข์ทรมาน แบกภาระของชีวิตอยู่ไม่รู้สุดสิ้น แค่ฟังก็รู้สึกหนักอึ้งแล้ว
สภาวะจิตที่ไม่ลงกลางที่บทความพูดถึง ก็คือจิตที่ให้น้ำหนักกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไป
มากเกินไป
จนมองไม่เห็นคุณค่าหรือความสำคัญขององค์ประกอบอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องเลย เป็นการมองความจริงแค่เสี้ยวเดียวแล้วคิดว่านั่นคือความจริงทั้งหมด
ผมนึกภาพออกเลยครับ เคยมีช่วงหนึ่งที่ผมหมกมุ่นกับการกินคลีนมากๆ
ค่ะ เป็นยังไงคะ
ทุกอย่างต้องเป๊ะตามตำรา ชั่งตวงทุกมื้อ สุดท้ายกลายเป็นว่าผมเครียดเรื่องอาหารมากกว่ามีความสุขกับการมีสุขภาพดีซะอีก
อ๋อ
มันคือการแบกภาระแบบที่บทความพูดถึงไม่มีผิดเพี้ยนเลยจริง
นั่นเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากเลยนะ มันคือการให้ความสำคัญกับวิธีการ จนเราลืม
ๆ จนลืมเป้าหมายที่แท้จริงไป
ใช่ใช่ค่ะ หรือถ้ามองในภาพใหญ่ขึ้น อาจจะเป็นการยึดมั่นในอุดมการณ์ทางการเมืองแค่ฝั่งเดียว จนปฏิเสธที่จะฟังเหตุผลของอีกฝ่ายโดยสิ้นเชิง หรือการพยายามแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม โดยมองแค่เรื่องลดคาร์บอน แต่ไม่ได้มองภาพรวมว่าจะกระทบเศรษฐกิจและวิถีชีวิตผู้คนยังไงบ้าง มันคือการแก้ปัญหาแบบมองแค่จุดเดียวไม่ได้มองเป็นระบบ
ซึ่งผลลัพธ์ที่บทความชี้ให้เห็นมันรุนแรงมาก ใช้คำว่าภาระและความทุกข์ทรมาน
ใช่ค่ะ
ฟังดูแล้วการยึดติดแบบสุดโต่งนี้มันเหนื่อยจริง ๆ นะครับ เหมือนพยายามวิ่งอยู่บนลู่วิ่งที่ไม่เคยหยุดเลย
ใช่ และสิ่งที่น่าสนใจคือ บทความชี้ชัดว่าสภาวะในใจที่ไม่สมดุลนี้ มันไม่ได้จบแค่ในหัวเรานะ
อ้าว แล้วมันไปไหนต่อครับ
มันนำไปสู่การกระทำหรือที่เรียกว่ากรรมที่ไม่สมดุลตามไปด้วย พอความคิดเรามันสุดโต่ง การกระทำมันก็สุดโต่ง
ตามไปด้วย
แล้วสุดท้ายมันก็สร้างความขัดแย้ง สร้างปัญหาเป็นลูกโซ่ และความทุกข์นั้นก็วนกลับมาหาเราเอง กลายเป็นภาระที่เราต้องแบกไปเรื่อยๆไม่จบไม่สิ้น
ซึ่งผมเดาว่าบทความคงไม่ได้ชี้ให้เห็นแต่ปัญหานี้อย่างเดียวใช่ไหมครับ เขาน่าจะเสนอภาพของคนที่ก้าวลงจากลู่วิ่งนั้นได้ด้วย
แน่นอนค่ะ บทความนำเสนอภาพตรงกันข้ามของคนที่ทำจิตลงกลางได้ว่า คือคนที่ให้และเห็นความสำคัญของทุกสิ่งเสมอกันหมด
เป็นการเปลี่ยนมุมมอง 180 องศาเลย
ใช่ค่ะ จากการมองโลกแบบพีระมิดที่มีลำดับชั้น มาสู่การมองทุกสิ่งในระนาบเดียวกัน
มีคำหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจและอาจจะชวนให้เข้าใจผิดได้ง่ายๆ
คำไหนคะ
บทความบอกว่าคนลักษณะนี้จะสามารถวางเฉยกับความสำคัญมั่นหมายทุกอย่างได้ คำว่าวางเฉยเนี่ยแหละ ที่ฟังแล้วอาจจะรู้สึกเย็นชา เหมือนเป็นคนไม่เอาใจใส่หรือเปล่าครับ
เป็นจุดที่คนมักจะเข้าใจผิดกันบ่อยมากจริง ๆ ค่ะคำว่าวางเฉยในบริบทนี้ ไม่ได้หมายถึงความเฉยเมย หรือ apathy ที่แปลว่าไม่รู้สึกรู้สา ไม่สนใจอะไรเลย
แล้วมันคืออะไรครับ
แต่หมายถึงอุเบกขา หรือ equanimity ซึ่งคือความมีใจเป็นกลางอย่างสมบูรณ์
ผมเข้าใจความแตกต่างในทางทฤษฎีนะครับ แต่ในทางปฏิบัติล่ะ ถ้าเราเห็นความอายุติธรรมเกิดขึ้นตรงหน้า การมีใจเป็นกลางแบบอุเบกขา มันจะไม่กลายเป็นการนิ่งเฉยปล่อยให้เรื่องร้ายๆ มันเกิดขึ้นไปหรือครับ มันจะต่างจากการไม่ใส่ใจได้ยังไงในสถานการณ์จริง
เป็นคำถามที่ดีมากและสำคัญมากค่ะ ความแตกต่างอยู่ตรงนี้ค่ะ คนที่เฉยเมยหรือ apathy เนี่ย คือคนที่ไม่เห็นคุณค่าของอะไรเลย จึงไม่ลงมือทำอะไร
อืม
แต่คนที่มีอุเบกขา คือคนที่เห็นคุณค่าและความจริงของทุกสิ่งอย่างทะลุปลุกโปร่ง เขาจึงลงมือทำในสิ่งที่ถูกต้องตามเหตุปัจจัย โดยปราศจากอคติหรือความยึดติดในผลลัพธ์
อ๋อ
พูดง่ายๆ คือเขาไม่ได้นิ่งเฉยต่อความอายุติธรรม แต่เขาจัดการกับมันด้วยใจที่เป็นกลาง ไม่ใช่ด้วยความโกรธแค้นหรือความลำเอียงเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือการกระทำที่มาจากความเข้าใจ ไม่ใช่จากอารมณ์ที่เอ็นเอียง
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการมองเห็นวงออร์เคสตราทั้งวง แล้วทำหน้าที่วาทยากรที่ดีที่สุด ไม่ใช่ไปหลงไหลเสียงไวโอลินจนลืมเครื่องดนตรีชิ้นอื่น
ครับ
ผลลัพธ์ของสภาวะนี้ก็คือความสามารถในการปล่อยวาง ความยึดความเห็น ความสำคัญในทุกสิ่งทุกอย่างได้ เมื่อเราไม่ยึดว่าอะไรสำคัญที่สุด เราก็ไม่ต้องคอยปกป้องหรือต่อสู้เพื่อสิ่งนั้นอย่างสุดโต่งอีกต่อไป
ฟังดูเป็นสภาวะที่สงบและเป็นอิสระมาก แต่บทความก็พาเราไปสู่จุดที่ผมคิดว่าท้าทายความเข้าใจที่สุดแล้วล่ะ
จุดไหนคะ
ซึ่งผมขอเรียกว่าปริศนาแห่งความสุขก็แล้วกัน
น่าสนใจค่ะ ปริศนานั้นคืออะไรคะ
คือบทความบอกชัดเจนว่า ความยึดเป็นความทุกข์ อันนี้พอเข้าใจได้
ค่ะ
แต่ประโยคถัดมาบอกว่า ความปล่อยวางกลับทำให้เกิดสุข จนถึงสุขที่เป็นอมตะ
อืม
แต่แล้วบทความกลับอธิบายสุขที่เป็นอมตะนี้ว่า เป็นสภาวะไม่ทุกข์ไม่สุข เป็นกลางกลางๆเป็นสักแต่ว่า เป็นอนัตตา เดี๋ยวนะครับ ผมตามทันมาตลอดจะถึงตรงนี้
ค่ะ
แต่พอเขาบอกว่าสุขที่สุดคือสภาวะไม่ทุกข์ไม่สุข อันนี้ผมสับสนจริง ๆ นะ มันขัดกับความรู้สึกมากเลยทำไมเราต้องพยายามไปให้ถึงจุดที่ฟังดูเหมือนจะน่าเบื่อด้วยซ้ำไปล่ะครับ
ต้องอาศัยสิ่งเร้าภายนอก และเกิดขึ้นแค่ชั่วคราว
เหมือนความสุขจากการได้กินของอร่อย หรือได้ไปเที่ยว ที่พอสิ่งนั้นจบไป ความสุขก็จางหายไป
ใช่เลยค่ะ ความสุขเหล่านั้นมีด้านตรงข้ามคือความทุกข์เสมอ แต่สุขที่เป็นอมตะในที่นี้หมายถึงการดับสิ้นไปของความทุกข์
การดับของทุกข์
ใช่ค่ะ ความทุกข์ที่เกิดจากการยึดติด มันคือสภาวะพื้นฐานของจิตที่สงบและเป็นอิสระ มันต่างจากความรู้สึกด้านชาโดยสิ้นเชิงนะ
ต่างกันยังไงครับ
ความด้านชาคือการที่คุณไม่รู้สึกอะไรเลย เหมือนทีวีที่ปิดอยู่ แต่สภาวะนี้เหมือนทีวีที่เปิดภาพสีเทาที่สมบูรณ์แบบ มันไม่ได้แสดงสีแดงร้อนแรงหรือสีน้ำเงินเย็นเฉียบ
ที่เป็นสุขกับทุกข์
ใช่ค่ะ แต่มันยังคงเปิดและรับรู้อยู่เต็มที่ แค่ไม่ถูกดึงไปทางใดทางหนึ่งเท่านั้นเอง
งั้นสภาวะไม่ทุกข์ไม่สุข ก็ไม่ได้หมายความว่าจิตมันจะไม่รู้สึกอะไรเลย แต่หมายถึงมันไม่แกว่งไปมาระหว่างขั้วบวกกับขั้วลบอย่างนั้นใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ ลองนึกภาพนักกายกรรมไต่ลวดดูนะ
ครับ
ความสุขทั่วไปก็เหมือนกับการเอนตัวไปทางซ้ายหรือขวาเพื่อโชว์ลีลาสวยๆ มันน่าตื่นเต้น แต่ก็เสี่ยงที่จะตกเสมอ
จริงด้วย
แต่สุขที่เป็นอมตะคือสภาวะที่นักกายกรรมคนนั้น หาจุดสมดุลที่สมบูรณ์แบบได้ เขาไม่เอนไปไหนเลย ยืนนิ่งอยู่กลางเส้นลวดได้อย่างมั่นคง มันอาจไม่หวือหวา แต่มันคือสภาวะที่ทรงพลังและเป็นอิสระที่สุด เพราะเขาไม่ต้องกลัวการตกอีกต่อไป
เป็นภาพเปรียบเทียบที่ชัดเจนมาก แล้วคำว่าเป็นสักแต่ว่ากับเป็นอนัตตาเข้ามาเชื่อมโยงตรงนี้ได้อย่างไรครับ
มันก็มาจากการตั้งคำถามต่อว่า แล้วอะไรคือสาเหตุที่ทำให้นักกายกรรมคนนั้นต้องเอนไปเอนมาจนเสี่ยงที่จะตก
อะไรล่ะครับ
คำตอบก็คือ ตัวตนของเรานั่นเองค่ะ สภาวะนี้เกี่ยวข้องโดยตรงกับสลายความยึดมั่นในตัวตน
เดี๋ยวนะครับ ตัวตนในที่นี้หมายถึงได้หมายถึงความคิดที่ว่า นี่คือฉัน นี่คือความเห็นของฉันอะไรแบบนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ คือการมองว่ามีความคิดเห็นของเราที่สำคัญกว่าของคนอื่น หรือความต้องการของเราที่ต้องมาก่อนเสมอ ซึ่งเนี่ยแหละค่ะ คือต้นตอของความเห็นสุดโต่งที่ทำให้เราเอนไปมาบนเส้นลวด
อ๋อ
การสลายความยึดมั่นนี้ลงไปก็เหมือนกับการตระหนักว่า ฉันไม่ได้เป็นศูนย์กลางของจักรวาล แต่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของระบบที่ใหญ่กว่า
โอ้โห ถ้าให้ผมลองสรุปความเข้าใจของตัวเองดูนะก็คือ ความทุกข์ส่วนใหญ่เกิดจากการที่เราคิดว่า ความเห็นของฉัน หรือสิ่งที่ฉันต้องการมันสำคัญที่สุดในโลก
ค่ะ
เหมือนคิดว่าตัวเองเป็นหัวใจ อวัยวะที่สำคัญที่สุด แต่ถ้าเราถอยออกมาแล้วมองเห็นว่า เราเป็นแค่ส่วนเล็กๆ ส่วนหนึ่งในระบบที่ใหญ่กว่ามากๆ เหมือนเป็นแค่อวัยวะชิ้นหนึ่งในร่างกายที่ต้องทำงานร่วมกับส่วนอื่น
ใช่ค่ะ
ความยึดติดในตัวฉันมันก็จะเบาลงไปเอง และความสงบแบบที่ไม่ต้องวิ่งไล่คว้ามัน มันก็จะเกิดขึ้นมา แบบนี้พอจะถูกไหมครับ
ถูกต้องแม่นยำที่สุดเลยค่ะ เมื่อสลายความยึดมั่นในตัวตนที่คับแคบได้ ก็จะเห็นความจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเชื่อมโยงกัน
อืม
เมื่อนั้นความเห็นสุดโต่งที่เกิดจากการเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางก็จะหายไป และสภาวะไม่ทุกข์ไม่สุขที่เป็นอิสระอย่างแท้จริง เหมือนนักกายกรรมที่ทรงตัวได้อย่างสมบูรณ์ ก็จะปรากฏขึ้นมาเอง
เป็นการเดินทางของแนวคิดที่น่าทึ่งมาก จากการมองร่างกาย 32 ส่วน ไปสู่การเข้าใจว่า จิตที่ไม่สมดุลสร้างทุกข์ได้อย่างไร และท้ายที่สุดคือการค้นพบความสงบที่เป็นกลาง
ที่เกิดจากการปล่อยวางความยึดมั่นในตัวตนนี่เอง
ครับ
สิ่งที่ดิฉันชอบมากในบทความนี้คือความถ่อมตนของผู้เขียนนะ ในตอนท้ายเขายอมรับเลยว่าแนวคิดนี้เข้าใจยากหน่อย
ใช่ครับ เขาเขียนไว้เลย
และได้เชิญชวนให้ผู้อ่านลองใคร่ครวญพิจารณาเอามาทำธรรมวิจัยกันดู ซึ่งแสดงให้เห็นว่านี่ไม่ใช่คำตอบสำเร็จรูปที่มอบให้ แต่เป็นเหมือนกรอบความคิด หรือแผนที่เพื่อให้เราได้ออกเดินทางไปสำรวจและค้นพบด้วยตัวเอง
จริงครับ มันไม่ใช่คำสั่ง แต่เป็นคำเชิญชวน และนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ได้ขบคิดกันต่อ
ค่ะ
บทความนี้เน้นเรื่องโลกภายในจิตใจเป็นหลัก แต่ถ้าเราลองจินตนาการดูว่า ถ้าคนคนหนึ่งสามารถมองเห็นความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้อง และความสำคัญที่เสมอกันของทุกสรรพสิ่งในโลกภายนอกได้จริง
วิธีที่คนคนนั้นจะมีปฏิสัมพันธ์กับสังคม กับสิ่งแวดล้อม หรือแม้กระทั่งกับปัญหาระดับโลก จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร
ๆ นั่นคือคำถามครับ บทความได้ให้หลักการที่ชัดเจนว่า คืออะไร และทำไม แต่ทำอย่างไรนั้นคือส่วนที่เราแต่ละคนต้องไปค้นหา และปฏิบัติกันต่อเองในชีวิตจริง